ปลากระบอกทอดกระเทียม เราจะนำปลากระบอกไปแช่เกลือประมาณ สิบ นาที เสร็จแล้วตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป นำกระเทียมไปเจียวให้เหลือง เหลืองได้ที่ เราจะตักขึ้นมาพักเอาไว้ เสร็จแล้ว ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป น้ำมันร้อนแล้วก็นำปลาลงไปทอด ทอดให้เหลืองกรอบทั้งสองด้าน พอได้ตามที่เราต้องการ เราก็ตักขึ้น เป็นอันเรียบร้อย ปลากระบอกทอดกระเทียม